คุณ A นะคะถามว่าบอกว่ามีเคสนะคะที่รู้ตัวว่าตั้งครรภ์แต่ว่าก่อนหน้านี้ก็คือใช้โลชั่นทาผิวที่ผสมเรตินอลอยู่เป็นประจำจะส่งผลต่อทารกไหมคะ ทีนี้หมอจะพูดถึงเรื่องของการทาวิตามิน A ก่อนนะคะ ตัวเรตินอลเนี่ยเดี๋ยวไว้พูดทีหลัง คือวิตามิน A ที่เราพูดถึงกันที่เราเอามาใช้ทาเพื่อในเรื่องของ anti aging หรือว่าในเรื่องของสิวส่วนใหญ่ก็จะมีอยู่ 2 ตัวที่ใช้บ่อยๆ ก็คือตัว tretinoin ก็คือตัวกรดวิตามิน A นะคะ กับอีกอันนึงคืออนุพันธ์ของวิตามิน A คืออะดาพาลีน ซึ่ง 2 ตัวนี้เนี่ยเขา ถูกจัดเป็นยา ทีนี้ FDA category ที่เกี่ยวข้องกับความปลอดภัยของทารกในครรภ์ของประเทศสหรัฐอเมริกา เขาก็จะจัดกลุ่มทั้งตัว tretinoin กับอะดาพาลีนเนี่ยอยู่ใน category C C ในที่นี้หมายถึงอะไร C ก็คือว่ามีข้อมูลว่าในสัตว์ทดลองเนี่ยทำให้มีความผิดปกติของทารกในครรภ์ แต่ว่ามันยังไม่มีข้อมูลชัดเจนในมนุษย์นะคะ เพราะฉะนั้นความปลอดภัยคือยังไง ดังนั้นก็คงไม่มีใครที่จะกล้าทำงานวิจัยว่าแบบทาวิตามิน A แล้วทารกจะผิดปกติไหม เพราะว่ามันก็จะผิดจริยธรรมใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นคำแนะนำของการทาวิตามิน A ในกลุ่มที่เป็นเทรทิโนอินหรืออนุพันธ์พวกอะดาพาลีนเนี่ยเขาก็เลยแนะนำว่า ก็แนะนำว่าควรจะให้เลี่ยงดีกว่าเพื่อความสบายใจแล้วก็เพื่อความปลอดภัยนะคะ แต่ทีนี้ถ้ามาพูดถึงในเรื่องของเรตินอล เรตินอลคืออะไร คือเรตินอลเนี่ยมันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงไปเป็นอีก step หนึ่งเพื่อที่จะให้ได้เป็นเทรทิโนอินถึงจะออกฤทธิ์ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยความอ่อนของเรตินอลเนี่ยมันก็จะยิ่งน้อยไปกว่าในกลุ่มของพวกยา ดังนั้นคือถ้าพูดถึงในเรื่องของ safety เนี่ยก็ยังไม่ได้มีข้อมูลชัดเจนเหมือนกัน ทีนี้ก็จะแนะนำว่าควรจะหลีกเลี่ยง โดยบาง expert opinion นะคะ เขาก็จะบอกว่าก็เมื่อทราบว่ามีการตั้งครรภ์ก็ควรจะให้หยุดทันที แต่ว่าที่ผ่านมาก็ยังไม่ได้มีรายงานว่าการที่หยุดใช้ทันทีในที่ขณะทราบว่าเราตั้งครรภ์แล้วจะมีผลอะไรกับทารกหรือเปล่านะคะ แต่ก็แนะนำว่ารีบหยุดเร็วเท่าไหร่ก็จะยิ่งดี เพราะว่าในช่วงของการตั้งครรภ์ใน first trimester เนี่ยในช่วง 3 เดือนแรกจะเป็นช่วงสำคัญที่ทารกจะมีการสร้างอวัยวะ เพราะฉะนั้นก็เพื่อความปลอดภัยถ้ารู้แล้วก็ต้องรีบหยุดนะคะ แล้วก็อาจจะไปพบแพทย์จะได้ตรวจเช็คว่าทารกเรามีความผิดปกติอะไรหรือเปล่าค่ะ